เรียบร้อย เรียบร้อย ปัง เรียบร้อย เรียบร้อยของจริง ปลาอะไรปลาอะไร โอ้โห ตัวแค่นี้นะ ดูจาก ท่าทางแล้ว ตัวเล็กมาก ลองคร่าวๆนะ มีไม่มีค่อยว่ากัน ปลาอะไร เห็นแวบๆว่ามันไล่อยู่นะครับ ตัวคันนี้ก็เก็บได้นะครับ คือไซส์แบบ เท่าปลอกแฮนด์รถเลย เนี่ย เก็บได้สบายนะ หนูยางครับสีน้ำตาลนะครับ คือปลานานะครับเตรียมตัวได้เลยนะครับกับหนูยางครับนี่ครับ เป็นเหยื่อที่ค่อนข้างแบบ เก็บไปทุกไซส์แล้วก็ วัดปลาติดง่ายนะครับลองใช้ดูครับผม การันตีความสำเร็จเลย และอย่างคือยางครับเหนียวทนทานมาก รับประกันตัวนี้ครับ คุ้มเกินราคา หนูยางแคะในค่ายบอลลัว ต้องลองครับผม สุดยอด ตามเพิ่มมั้ย ตามเป็นคลื่นเลย อุ้ย เรียบร้อย ไซสวย อุ้ยไซสวยเลยนะครับ โอ้ย คนเริ่มเลย จะเป็นโล โหวิทเกือบไม่เข้านะครับ วิทสายหย่อนมากเลยนะครับแล้วก็ไม่วิทซ้ำด้วย กลัวหลุด กัดเป็นหนูยางนะครับ ดันน้ำเห็นเป็นคลื่นเลยน่ะ น้ำดำๆนะ โอ้โห ไปไม่ธรรมดาตัวนี้ นี่ โอ้ ดูไซส์ดูไซส์ โอ้โห นี่ครับ หนูยางแคะในค่ายบันหลวงครับผม ไซส์ใหญ่นะครับ สภาพหมายดูซะก่อน สภาพแบบน้ำดำๆนะ ปลาไซส์สวยเลย โอเคครับผม รู้เรื่อง ดันน้ำมาแบบนี้ก็ รู้บอกได้คำเดียวว่าหวานเจี๊ยบนะครับ โอเคผมเดี๋ยวลองตีต่อนะครับตอนแรกว่าจะเดินไปตีทางนู้นแล้วเห็นน้ำดำๆเลยย้อนกลับมาตีหน่อยนึง เอาเรื่อง หนูยางครับผม สุดยอด เอาครับ เดี๋ยวเราดูชายคลองครับฝั่งนี้เป็นคลองนะครับ น่าลุ้นมาก แต่ว่าน้ำยังไม่เต็มที่นะ ตีเลาะริมป่าก่อน จะฟุกใช้โล ภาพใหม่น่ารวยมาก ภาพปลาอยู่ตรงไหนเอ่ย ปลาไล่ปลาไล่ปลาไล่ ปลาไล่ มันวัน เรียบร้อย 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 อุ้ย สะบัดหลุดเลย วัดเน้นๆนะครับวัดแรงด้วย ก็ยังหลุด
เรียบร้อย
ไหลเรียบโอเคพอไม่เป็นไรตกไหม <laughs> เม่นยางเล่นเขาแล้ว คือสังเกตครับถ้ามันมีปลานะตีไปครับถ้ามันยังไม่กัดอุ้ย ถ้ามันยังไม่กัดเลยนะ มันก็ยังมีคือ มันก็ยังมีไล่ครับเหมือนที่ปลา คือน้ำตัวเริ่มเลย ไป ตีตรงไหมเนี่ย ตีไม่ตรงครับ คือถ้ามันไม่กัดไม้แรกเราก็ตีไปได้อีกครับเพราะว่า มันมีขยับน้ำเห็นชัดเจนเลย ตีไม่ค่อยถึงนะ น่าจะมีตัวอยู่ ตรงนู้นนะ ตรงไหมเนี่ย ไม้นี้เกือบตรงอยู่ แต่น้ำอยู่ตรงเนี้ย เรียบร้อย เรียบร้อยของจริง ขึ้นน้ำอยู่รีบเกาะเลยอย่า กระโดดอีก อ๋อ ขึ้นน้ำแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับ น้าบอลตาทิพย์อ่ะบอกได้คำเดียว เห็นขึ้นน้ำแค่นิดหน่อยนะ เป็นแต้ม นี่ครับข้อดีเลย ถ้าเราดูเป็นนะว่าปลามันขึ้นน้ำนะ น้ำมันจะแบบหมุนๆเนี่ย บอกยากถ้าต้องแบบสังเกตดีๆนะต้องศึกษาหน่อยปลาช่อนขึ้นน้ำผมก็ บางทีมันขึ้น เนียนๆก็เบาๆน้ำหมุนๆครับเป็นปลาช่อนนะครับ บางทีก็เป็นปลานิลก็มี แต่ท้องน้ำแบบนี้ส่วนมากจะเป็นปลาช่อน ตีตรงจุดก็เรียบร้อยนะครับนี่ เมื่อกี้หลุดไปหนึ่งนะครับก็ได้มาปลอบใจนะครับ เม่นยางแคะสีดำครับผม นี่ครับมีตัวเป็นโดนนะครับ ใช้งานง่าย โอเคครับผม ก็ฝนน่าจะตก หยุดตกครับแต่ว่าเราก็ตีช่วงที่ฝนมัน ไม่ตกอยู่ เราต้องรีบหน่อย โอเคครับผมพอมาแล้ว เสียงดัง โอเคครับผม สุดยอด เรียบร้อย เรียบร้อย ตัดเน้นๆเลย ของนี่ตัว โอ้ยปลาผอม ปลาผอมพี่น้อง โอ้โห ผอมยาวหุ่นเฟี้ยวเลย จะปลดปล่อยก่อนนะครับนี่ ปัง ปัดโท จะอ้าปากก็ไม่อยากอ้าด้วยนะ โอ้ไม่ไหวเจ็บมือ ขอคีบไปว่ะ กดไม่ลงแล้ว เหมือนกาวมันค้างอ่ะ นี่ครับ หนูยางครับผม สีเทา อย่าตะบัด ไป ฝั่งคลองนี่แหละ โอ้โหกัด จวบดูดเลยครับกัดเน้นๆนะครับนี่ หนูยางแคะครับผม วัดติดง่ายนะครับ แม่ใช้ได้หอมนะครับ อ้วนหน่อยก็ไม่ได้ ปล่อยมันไปโตกันโอเคครับผม จัด โอเคครับผมท้องนาตอนนี้ต่ำแบบน้ำคลองสูงกว่า50 เซนนะครับน้ำกำลังทะลักเข้าท้องนานะ นี่ก็ท้องนาเลย จะบอกว่าเป็นนาน้ำท่วมมันก็น่าจะได้นะครับ น้ำท่วมนาเลย เหมือนปลาไล่ ระวัง ปลาไล่ นาได้น้ำเยอะงานน้ำน้อย ไม่น่ากัดเลย มันมีขึ้นน้ำตรงนี้หนึ่งตัวเนี่ย มันน่าจะเห็นคนก่อนนะครับ มันดีไหม อุ้ยปลากัด เรียบร้อย เรียบร้อยนะมีตัวอยู่ โอ้โหสวยด้วย ที่เหยื่อมันติดหญ้าผมก็รีบกอนะ ปลามันติดหญ้านะครับ ก็แล้วผมจะรีบกอให้เหยื่อให้หญ้ามันหลุดปลามันดันไล่กัดนะครับ ก็เลยปล่อยเหยื่อให้หลุดเลยเดี๋ยวแป๊บนึงครับ แป๊บนึง ลงคอ กัดเป็นเม่นสีแดงครับผมเม่นยางแคะ สีแดงก็เป็นสภาพท้องนาน้ำท่วมนะครับน้ำกำลังขึ้นครับ ท้องนาบ้านสร้างครับใครที่มาตกบ้านสร้างตอนนี้ก็ลองหาดูพื้นที่ที่มันติดกับแม่น้ำติดคลองนะครับ ตอนนี้น้ำกำลังทะลักเข้านะครับท้องนา น้ำในคลองฝั่งนะครับ สูงกว่าท้องนานี่อีกประมาณ50 เซนนะครับ ก็น่าจะทะลักเข้าโดยน่าจะเต็มอีกไม่นานนะ โอเคครับผมฝากเม่นยางแคะด้วยครับ ปานาครับใช้ได้ดีเสมอ ลองใช้ดูครับวัดปลาติดง่ายมาก การันตีเลย สุดยอด